ติดตามผลการดำเนินงานแปลงใหญ่ปลาดุก แปลงปีพุทธศักราช 2564 อำเภอชะอวด-จุฬาภรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช การจัดตั้งสหกรณ์กลุ่มเพื่อผลิตอาหารลดต้นทุนแบบเม็ดลอยน้ำ ลดต้นทุนในการเลี้ยงปลาดุก เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 นางสาวนิภา การศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช ได้มอบหมายให้คณะเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ตำบลควนหนองคว้า อำเภอจุฬาภรณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อติดตามผลการดำเนินงานปลาดุกแปลงใหญ่แปลงปีพุทธศักราช 2564 อำเภอชะอวด-จุฬาภรณ์ การจัดตั้งสหกรณ์กลุ่ม เพื่อผลิตอาหารปลาดุกลดต้นทุนแบบเม็ดลอยน้ำ โดยสมาชิกกลุ่มได้มีการจัดตั้งคณะทำงานที่ดูแลรับผิดชอบในการผลิตอาหาร 5 ท่าน มีการลงหุ้นจำนวน 40 หุ้น หุ้นละ 500 บาท เพื่อเป็นทุนตั้งต้นในการผลิตอาหารปลาดุกแบบเม็ดลอยน้ำ ด้วยเครื่องเอ็กซ์ทรูเดอร์ โดยการร่วมกันซื้อวัตถุดิบ ร่วมกันผลิต ร่วมกันใช้ เพื่อช่วยแก้ปัญหาด้านต้นทุนการเลี้ยงปลาดุกที่สูงขึ้น จากสถานการณ์ปัจจุบันที่อาหารสำเร็จรูปในท้องตลาดมีราคาปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญเป็นการสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรหันกลับมาเลี้ยงปลาดุกอีกครั้ง โดยเกษตรกรในกลุ่มแปลงใหญ่ปลาดุก นายจิรศักดิ์ ทองรัตน์แก้ว ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของสำนักงานประมงจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ผลิตอาหารลดต้นทุนแบบเม็ดลอยน้ำด้วยเครื่องเอ็กซ์ทรูเดอร์ มีการใช้วัตถุดิบ ปลาป่น มันสำปะหลังบดรำละเอียด และโมโนไดแคลเซียมฟอสเฟต P21 มีต้นทุนค่าวัตถุดิบอาหารไม่รวมค่าแรงงานและค่าไฟฟ้า ค่าอาหารกิโลกรัมละ 18 บาท 50 สตางค์ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช มีแผนจัดสาธิตการแปรรูปปลาดุก และส่งเสริมการทำการตลาด เพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้า โดยสาธิตผลิตภัณฑ์ไตปลาแห้ง และน้ำพริกปลาดุกฟู ในวันที่ 13 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 และสมาชิกกลุ่ม ร่วมกันทดลองทำอาหารปลาแบบเม็ดลอยน้ำ เพื่อให้ทราบถึงกระบวนการ วิธีการทำ และได้คำนวณต้นทุนในการผลิตอาหาร เพื่อสมาชิกกลุ่มจะได้วางแผนในการผลิตอาหารลดต้นทุนในลำดับต่อไป ทั้งนี้ติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ได้ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ